นะวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องส่วนของ Adapter นะฮะ Adapter คือตัวแปลงไฟนั่นเองนะฮะ ก็ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะมีหลากหลายรุ่นหลายรูปแบบนะครับ แต่ละตัวก็ใช้งานต่างกันใช้กับอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าต่างกันนะฮะมาดูทีละตัวเลยแล้วกัน ตัวแรกนะครับตัวนี้ จะเป็น ตัวชาร์จ สำหรับลิเธียมไอออนนะครับ เป็นแบตลิเธียมก็คือ เขาจะถ้าเป็นสำหรับชาร์จแบตลิเธียมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 12.6 นะฮะแรงดันไฟนะครับ DC 12.6 โวลต์ ตัวนี้จะชาร์จที่กระแสไฟ 5 แอมป์นะครับ อันนี้คือ Adapter ตัวนี้นะครับ ถัดมาตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น Adapter ทั่วไปนะครับ 12 โวลต์ 2 แอมป์ ตัวนี้ใช้กับพัดลมนะฮะ พัดลมที่อยู่ในโพสต์ที่แล้วนะครับ เลื่อนไปดูด้านล่างได้นะฮะ อันนี้ก็ใช้กับพัดลมนะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็ 12 โวลต์ 4 แอมป์ ตัวนี้ใช้กับไฟ LED เส้นนะครับ ไฟ RGB นะครับ ตัวนี้ใช้ 4 แอมป์ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็นที่ใช้กับพัดลมอีกตัวหนึ่ง 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ จะมีไฟบอกตรงนี้นะฮะ เวลาเราเสียบปลั๊กปุ๊บ พอมันทำงานปุ๊บไฟจะขึ้นตรงนี้ ก็จะรู้ว่าเสียหรือไม่เสีย ถ้าไฟไม่ติดก็แสดงว่าเสีย หรือไม่ก็ไฟดับนะฮะ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ตัวเล็ก ก็จะเป็นตัว 12 โวลต์นะครับ 12.6 โวลต์ 100 มิลลิแอมแปร์นะครับ ตัวนี้ก็จะ 1,000 นะครับ ขออภัย 1,000 มิลลิแอมแปร์หรือว่า 1 แอมป์นั่นแหละนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กสำหรับชาร์จ แบตลิเธียมเหมือนกันนะครับ เพราะ 12.6 โวลต์ชาร์จแบตลิเธียมจะเป็น ลิเธียมจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นแบตเอาไว้ ตัวนี้ผมไว้พกพาได้นะครับ ก็คือจะเอามาดัดแปลงใส่กับพัดลมนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้งานสะดวก มันก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิด เรากดเปิดปุ๊บก็จะมีไฟสีแดงติด ตอนนี้คือพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะมาใช้กับตัวพัดลมนะครับ เวลาเราใช้งานก็คือเอาแจ็ค ตัวนี้นะครับ แจ็คตัวผู้ไปเสียบเข้ากับอุปกรณ์นะฮะ ส่วนตัวนี้ เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้ก็เอาไว้ชาร์จไงนะฮะ เนี่ยตัวชาร์จตัวนี้ นะครับ มันจะสายจะเป็นแบบนี้นะครับ เราเสียบปลั๊กแล้วก็ เอามาจิ้มเข้ากับตรงนี้นะครับ เวลาที่แบตมันหมดหรือว่าแบต ไฟเหลือน้อย แล้วก็ชาร์จด้วยตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ จิ้มไฟไปขึ้นสีเขียว พอเราไปเสียบกับปลั๊กไฟปุ๊บมันจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลั๊กไฟมา test ให้ดูเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ พอมันเต็มปุ๊บ ถ้าชาร์จแบตเต็มมันก็จะกลายเป็นสีเขียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟบอกสถานะให้รู้ว่าถ้าแบตเต็มปุ๊บ แบตตัวนี้เต็ม ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว อันนี้ก็เป็น Adapter อีกประเภทหนึ่งนะครับสำหรับชาร์จลิเธียม ก็เวลาเราเลือกใช้งานนะฮะ เลือกใช้งานก็เลือกให้มันถูกต้องกับงานให้เหมาะสมกับงานที่เราจะใช้กับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็ให้ดูแรงดันก่อนอันดับแรกนะครับ แรงดันเป็น 12 โวลต์ไหม ถ้าอยู่ในระดับ 12 โวลต์ จะใช้ตัว 12.6 ก็ยังใช้ได้นะครับ ไม่เกิน 13 โวลต์นะฮะ อย่าให้เกิน 13 โวลต์นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำ Adapter ออกมามันก็จะอยู่ในราวๆนั่นแหละ 12 โวลต์นะฮะ 12 กว่าๆนะครับ แต่เขาจะเขียนโดยอนุมานนะฮะ เขาก็จะเขียนเป็นแบบ เดี๋ยวเราดูนะฮะ เนี่ยฮะ 2 โวลต์นะครับ ก็เขียนไว้ประมาณนี้ฮะ แต่ว่าเวลาเราวัดค่าจริงอาจจะบวกลบคลาดเคลื่อนได้นะครับ แต่ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ส่วนตัวหลังที่เป็นตัวเขียนว่าตัว A คือแอมป์นะครับ แอมป์คือกระแส ก็คือตัวเนี้ยมันชาร์จไฟด้วยกระแสสูงสุดอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ ก็อุปกรณ์บางตัวเรากินไฟเยอะนะฮะ ถ้า Adapter เราไฟไม่ถึงมันก็จะทำงานไม่ได้ หรืออาจจะทำงานช้าลง อย่างเช่นสมมุติว่าพัดลมนะพัดลมDC พัดลม 12 โวลต์เนี่ยมันกินไฟอยู่ประมาณแอมป์หนึ่งสมมุติฮะ สมมุติว่ากินไฟอยู่ 2 แอมป์สมมุติว่ากินไฟ 2 แอมป์ แล้วเราซื้อ Adapter 1 แอมป์มาต่อเนี่ยมันหมุนไหมมันหมุนฮะ แต่มันก็จะหมุนเอื่อยๆ แล้วก็ไม่เย็นนะฮะ แต่เราใส่ Adapter ที่มันมีไฟเพียงพอมันก็จะหมุนทำงานได้ ไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ทดลองให้ดูเลยนะฮะ ไหนๆก็ต่อแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัว 4 แอมป์ครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กจะมีไฟขึ้นเห็นไหมฮะ ไฟสีฟ้านะครับ อันนี้ตัว 4 แอมป์ ถัดมาตัวนี้ตัว 2 แอมป์ครับ นี่ครับ อันนี้ 4 อันนี้ 2 เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน อันนี้ตัวเล็ก 1 แอมป์ 1 แอมป์ อ่ะ ตอนนี้เราเสียบเข้าทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ครับ ก็เรามาต่อเลยนะฮะ พอดีตัวนี้นะครับ เราเสียบไปแล้ว อันนี้เราจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ 1 แอมป์นะครับ ที่เราบอกไปนะ ตัวนี้ 1 แอมป์นะครับ เสียบเข้ากับพัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้ ผมเปิดเบอร์ 3 เลยนะฮะ ท่านมองเห็นไหมเอ่ย ท่านอาจจะมองเห็นฮะ นี่ฮะ พัดลมหมุนนะครับ แต่แบบเบามากครับ แทบจะไม่เย็นเลยนะฮะ ตัวนี้ เพราะอะไรทำไมถึงไม่เย็นฮะ เพราะว่า กระแสมันไม่ถึงครับ พัดลมมันกินกระแสไฟเยอะนะฮะ แต่ว่าเจ้า Adapter เราเนี่ยมันให้ไฟได้แค่ 1 แอมป์ มันไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะ ก็ทีนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ 2 แอมป์ ที่เอามาไว้ใช้กับพัดลมโดยเฉพาะ ถอดตัวนี้ออก ก็ใครที่จะซื้อพัดลมตัวนี้แล้วอยากใช้กับไฟบ้านนะครับ แนะนำให้ใช้ Adapter 2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์ขึ้นไปแล้วกัน ได้ยินเสียงไหมฮะ นี่ฮะ ลมแรงเลยนะฮะ เสียงแบบดังมากนะผมจะให้ดูฮะ โอเคครับ ต่อไปไปดูตัว Adapter ของไฟ อันนี้เป็น Adapter ของไฟ LED ไฟเส้นนะครับ RGB ตัวนี้ 4 แอมป์นะครับ ใช้ได้ไหม ดูนะครับ เสียบให้ดูเลย เราจะสังเกตได้ว่าตัว 4 แอมป์นะฮะ 4 แอมป์ 2 แอมป์ให้ความแรงออกมาเท่าๆกันเลย เพราะว่ามัน กระแสมันได้นะครับ กระแสมันเพียงพอที่จะเลี้ยงพัดลมให้ทำงานในเบอร์สูงสุดได้นะครับ พัดลมก็จะหมุนด้วยความแรงเท่ากันทั้ง 4 แอมป์ทั้ง 2 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเกิดพัดลมตัวนี้นะครับกำลังไฟมันสูงกำลังวัตต์มันสูง มันกินไฟอยู่ที่ 3 แอมป์ ถ้ามันกินไฟที่ 3 แอมป์เนี่ยเวลาเราใช้ 4 แอมป์ พัดลมจะหมุนเต็มที่ พอเราใช้ 2 แอมป์พัดลมจะหมุนไม่เต็มที่นะครับ ก็เวลาท่านเลือกใช้ก็ให้ดู ชนิดเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านด้วยว่ากินไฟเท่าไหร่นะฮะเราได้เลือกใช้ให้ถูก ถ้าใครจะใช้พัดลมตัวนี้ผมก็แนะนำเป็นตัว 2 แอมป์นะครับ ใช้ 1 แอมป์หมุนไหมหมุนนะฮะ หมุนแต่ว่าลมไม่แรงครับ ลมไม่เย็นนะฮะ ใช้ 2 แอมป์ได้นะครับ จะทำงานได้เต็มที่พอดีเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น 4 แอมป์นะครับ 4 แอมป์ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่ามันจะแพงไง เราก็ไม่จำเป็นนะฮะ พอดีตัวนี้มันเป็นไฟของ LED เส้นนะครับ ผมก็ หยิบมาทำคลิปให้ดูนะฮะ ส่วนตัวนี้ นี่ 12.6 โวลต์ 5 แอมป์ใช้ได้ไหม ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูเลย เนี่ยฮะ สังเกตดูนะครับว่าทุกตัว 1 2 3 4 4 รุ่น 4 ชนิดเนี่ย ให้ค่าที่มาไม่เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับ Adapter เกี่ยวกับไฟฟ้านิดหน่อยครับ แล้วก็สามารถหยิบมาใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้ว ก็จะสังเกตได้ว่าผมทดลองให้ดูแล้วว่าทุกตัวสามารถใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าตัว 1 แอมป์เนี่ย ไฟจะไม่พอนะครับ ถ้าเราใช้ 1 แอมป์นะครับ ไฟจะไม่พอพัดลมก็จะหมุนเบาๆค่อยๆนะฮะ เพราะว่า มันกินกระแสไฟพัดลมมันกินกระแสไฟเยอะกว่าที่ Adapter ผลิตได้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ พอเข้าใจนะครับ ถ้าตรงไหนอธิบายผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ฮะ ก็เป็นหลักการเบื้องต้นสำหรับเรื่องไฟฟ้าครับ ใครที่ต้องการจะเลือกใช้ Adapter นะฮะ ก็สามารถ เลือกให้มันเข้าให้มันตรงกับ อุปกรณ์ที่เราต้องการใช้นะครับ บางทีเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าเราไม่ได้เสียหรอก แต่ตัวที่เสียคือตัว Adapter เพราะว่าพวกนี้มันเสียบไฟอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าจริงๆถ้าไม่ได้ใช้งานก็สามารถถอดออกได้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในนี่มันรับไฟตลอดเวลา พอมันรับไฟตลอดเวลาปุ๊บมันอาจจะ เกิดการความร้อนสะสมข้างในตัวมันก็ อาจจะอายุขัยน้อยลงนะครับ ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะนะฮะสำหรับการเลือกใช้งาน Adapter สำหรับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ยังเลือกไม่เป็นนะครับ ยังสงสัยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีสามารถ ทำได้ครับ สามารถเลือกใช้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ดูคลิปนี้ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็ สอบถามมาได้นะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆผมจะมาลงให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวทั่วไปนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ของน่าใช้หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่คิดว่า มันมีปัญหาหลายคนอาจจะไม่เข้าใจหรือบางทีมีข้อคำถามที่ถามมาในคอมเมนต์ผมก็จะเอามาตอบทำคลิปแบบนี้นะครับโอเคครับผมวันนี้คงเอาไว้เพียงเท่านี้ไปแล้วกันสวัสดีครับ